สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุรายใหม่ค่ะ ที่ได้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพ ลงทะเบียนในช่วงของปีงบประมาณ 2566 ก็คือในช่วงของตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ค่ะ ท่านลงทะเบียนค่ะ ท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามานะจ๊ะว่าท่านเกิดวันที่ 12 ตุลาคมค่ะ 12 ตุลาคม 2506 ค่ะ ได้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ค่ะ ในวันที่ 30 มกราคม 2566 ค่ะ ท่านเป็นกังวลว่าท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือไม่นะจ๊ะค่ะ ก็ผอ.น้อยมีคำตอบเลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ 30 ค่ะ ลงทะเบียน 30 มกราคม 2566 ค่ะ ได้รับเบี้ยยังชีพแน่นอน 100% เลยนะจ๊ะค่ะ เพราะว่าตามระเบียบใหม่ ตามระเบียบใหม่นะคะ บทเฉพาะกาลระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 นะจ๊ะ บทเฉพาะกาลข้อ 17 บรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับ ก็คือลงทะเบียนก่อนวันที่ 12 สิงหาคม 2566 ค่ะ ให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต่อไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา เกิด 12 ตุลาคม 2506 ค่ะ ท่านลงไว้ในช่วงปีงบประมาณ 2566 แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหน ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2567 ปีงบประมาณ 2567 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ท่านจะได้รับช่วงไหน ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 12 ตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลค่ะท่านเป็นผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วทุกอย่างอยู่ในระบบสารสนเทศเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะรอรับเงินในปีงบประมาณ 2567 หลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะค่ะก็หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยนะจ๊ะทุกคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ